สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาอ่านภาษาอังกฤษ Reading A B C ทรี นะคะ วันนี้เราจะอ่านหน้า สามสิบสาม นะคะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้หน้าใหม่นะคะ เป็นคำศัพท์ใหม่ด้วยนะคะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ Five F I V E F I V five ห้า หออาหาไม่โทห้า Hive H I V E H I V hive รวงผึ้ง รออวงอรวง หออึงอผึ่งไม่โทผึ้ง รวงผึ้ง Write W R I T E W I T write เขียน ขอเอียนอเขียน Bite B I T bite กัด กออะดอกัด นะคะ ยากไหมคะอีกครั้งนึง อีกครั้งดีกว่านะคะเด็กๆ Five F I V E F I V five หออาหาไม่โทห้า Hive H I V E H I V hive รวงผึ้ง รออวงอรวง หออึงอผึ่งไม่โทผึ้ง รวงผึ้ง Write W R I T E W I T write เขียน ขอเอียนอเขียน Bite B I T E B I T bite กัด กออะดอกัดนะคะ ออกเสียงยากนิดนิดนึงนะคะเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้กลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆอ่านคำศัพท์และคำแปลนะคะ ถ้าอ่านไม่ได้ก็สะกดนะคะ โดยเฉพาะคำแปลนะคะ จะยากนิดนึง แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ